เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่ช่อง เค เจ เช่นเคยนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับนะเรามีงบ สองหมื่น ฟักทองนั่นเองนะครับในการที่เราจะสุ่มหาฐานะของเจ้าตัวละคร ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะไททันมูแทนทีวีมาดูกันดีกว่านะครับว่าว่าในงบ สองหมื่น ฟักทองเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ฐานะของเจ้าไททันมูแทนทีวีมาครอบครองหรือเปล่านั่นเองเนาะอืมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดแชร์กด sub แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเปิดไปสิบ roll แรกครับกดไปเลยอือหือเราได้หุ่นไล่กามาทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ได้แม่มดมาอีกทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะก็โอเคครับไม่ได้แย่นะไปครับท่านผู้ชมไปครับสิบ roll รอบที่สองไปครับกดไปเลย ปึ๊บโอเคครับแล้วพอเรากดไปเนี่ยนะครับนะในหมูรอบนี้เนี่ยนะครับเราจะได้หุ่นไล่กามาทั้งหมดเก้าตัวเลยนั่นเองนะอือหือหุ่นไล่กาอิ่มๆเลยนะไปอีกสิบ roll ปึ๊บโอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วรอบนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเราจะได้หุ่นไล่กามาเป็นจำนวนหกตัวนะก็อืมเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมได้มามีอะไรบ้างโอเคครับตอนนี้ผมได้ทางด้านของเจ้า เอ่อทีวีแม่มดมาแปดตัวแล้วก็หุ่นไล่กาอีกยี่สิบสามตัวเลยนะท่านผู้ชมนะอื้อหือ หุ่นไล่กาอิ่มๆเลยนะโอเคไปเราไปอีกสิบ roll ครับท่านผู้ชมครับไปอืมรอบนี้เนี่ยนะครับหุ่นไล่กาแปดตัวเลยนะอ่ะอันนี้ผมกดไม่ติดนะเดี๋ยวผมกดโอเคไม่ติดนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมต้องกดสุ่มหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้มันติดนะอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับทุกครั้งที่ผมสุ่มหนึ่งรอบเนี่ยนะครับนะแสดงว่าผมกดสิบ roll แล้วผมกดโอเคไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าเป็นบั๊กอะไรเหมือนกันนะโอเคครับส่วนสิบ roll รอบนี้ก็คือเกลือนะท่านผู้ชมนะเออตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ ห้าพัน และโอเคครับตอนนี้ก็หุ่นไล่กาหมดเลย โอ้โหท่านผู้ชมหุ่นไล่กาหมดเลยนะครับสิบตัวอิ่มๆเลยนะหุ่นไล่กาโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาทำไมนะครับผมบ้านผมก็ไม่ได้มีนานะเพื่อที่จะแบบว่าตั้งหุ่นไล่กามา เพื่อที่จะมาขับไล่อีกาอะไรงี้นะท่านผู้ชมนะเออแล้วตอนนี้เนี่ยนี่ครับไม่ต้องสงสัยนะว่าผมทำอะไรผมเดินวนสามรอบนะครับนะบูชาตัว ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเผื่อเราจะได้บ้างไงอ่าพอสุ่มพอเราวนเสร็จแล้วสุ่มไปเลยอือหืออีกาอีกสิบตัวท่านผู้ชมผมมีอีกากี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โหหกสิบตัวเลยท่านผู้ชมนะมีอีกาหกสิบตัวแล้วนะอืมไปท่านผู้ชมเราสุ่มมีสิบโลฮุบรอบนี้แม่มดหลงมาตัวหนึ่งครับหลงมาในฝูงอีกาซุ่มมีสิบโลโอเคครับรอบนี้อีกาสิบตัวเลยอีกสิบโลนึงครับแม่มดหลงมาอีกแล้วนะ ผ่านเวลาผ่านไปไวมากนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะท่านผู้ชมหนึ่งหมื่นฟักทองอ่ะเราจะไม่หยุดแค่นี้ครับเราต้องไปต่อนะท่านผู้ชมไปเลยอีกสิบโลโอ้โหรอบนี้นี่ครับได้ฟักทองมาแปดตัวนะได้อีกามาแปดตัวหุ่นไล่กาแหละส่วนอีกรอบต่อไปเนี่ยนะครับนะได้หุ่นไล่กามีอีกเก้าตัวนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะเออไปครับอืออีกสิบโลอืมรอบนี้ก็หุ่นไล่กาหกตัวนะผมขออนุญาตนับแต่จำนวนหุ่นไล่กานะครับนะรอบนี้แปดตัวนะครับนะท่านผู้ชมนะเออเพราะว่าดีสุดที่เราได้ตอนนี้ก็คือหุ่นไล่กาแล้วนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ เออผมเพิ่งสังเกตนะเจสันมันยังไม่ได้เลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมเติมเกมพาใช้โชคหรือเปล่านะอ่าก็มาดูดีกว่าว่าคลิปนี้เจสันจะออกด้วยหรือเปล่านะโอเคมาครับอีกสิบ roll ครับตอนนี้ก็จะเป็นหุ่นไล่กาแล้วนั่นเองนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ารอบนี้อือหือเดี๋ยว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 ตอนนี้ผมเหลือแค่ สี่พันสองร้อย นะผู้ชม เหลือแค่ สี่พันสองร้อย ฟักทองนะครับขอแค่แบบ เอาเอาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาก็ได้ไม่ต้อง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาก็ได้ ที วี Light Head ใช่ไหมอ่าขอแค่ตัวนั้นพอไปครับสิบ roll ครับ ที วี Light Head หุ้ย มาจริงว่ะท่านผู้ชม ที วี Light Head ออกมาแล้วนะครับโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราสุ่มทิ้งเลยตอนนี้เราได้ ที วี Light Head มาละไหนๆเดี๋ยวขอดูหน่อยซิ ที วี Light Head อ่านี่ไงครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ใช่นี่หว่านี่มันผิดตัวนี่ไหนเนี่ยอ่าอ่านี่ใช่ไหมตรงนี้ปะอ่านี่ไงครับท่านผู้ชมครับ ที วี Light Head เป็นตัวระดับ Secret นะครับโจมตีแบบ เอ โอ อี มี skill กัน stun นั่นเองนะเดี๋ยวเข้าไปรีวิวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเปิดทิ้งเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงเราก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม แคปก่อนเดี๋ยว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  ได้ Titan Mutant ที วี มาแล้วครับท่านผู้ชมครับในสองหมื่น อุ้ยออกออกก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะท่านผู้ชมนะสองหมื่นฟักทองเราได้ครบทุกตัวเลยนะเนี่ยไหนดูหน่อยสิ ทางด้านของเจ้า Titan Mutant ที วี นะครับนะมีสอง skill เลยนั่นเองนะเดี๋ยวผมค่อยจะ มารีวิวในคลิปวิดีโอหน้าละกันในการสลับเจ้าทางด้านของตัวตัวนี้นั่นเองนะอือหือ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ทีวีเจสันเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเติมเกมพาโชคอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวผมก็ไปหาหลังไมค์เอาแล้วกันโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครที่ชอบก็แบบว่าอยากจะเห็นผมรีวิวทีวีมูเทนทีวีไอไททันนั่นแหละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เร็วๆก็เม้นบอกใต้ล่างคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ไวที่สุดสำหรับวันนี้ผมไปแล้วจุ๊บๆ